คนที่มีอาการปวดที่บริเวณหน้าอกเนาะหรือว่าปวดบ่านะครับแล้วร้าวลงไปที่แขนทางด้านในนะครับมีอาการปวดร้าวลงไปแบบนี้ปัญหาตัวหนึ่งที่เราจะต้องจัดการก็คือเราต้องแยกให้ออกว่ามันเป็นมาจากหัวใจหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นมาจากกล้ามเนื้อนะครับวิธีการตรวจ ที่สำคัญเลยอาจจะต้องไปหาคุณหมอก่อนเพื่อจะเช็คว่าหัวใจเราหรือว่าอวัยวะภายในเรามันปกติดีแต่ถ้าเราจะเช็คเบื้องต้นสมมติว่าดูคลิปนี้แล้วอยากจะเช็คนะวิธีการก็คือจับที่กล้ามเนื้อ pectoralis เขาขึ้นมาแบบนี้ครับแล้วก็เกร็งกล้ามเนื้อแล้วออกแรงต้านอาจจะดันกับประตูหรือผนังเนี่ยออกแรงต้านเกร็งนะฮะ ยังไงดีสมมตินี่เป็นประตูนะแล้วก็ดันประมาณนี้นะ ดันแบบเนี้ยนะครับออกแรงต้านแล้วเกร็งกล้ามเนื้อตรงเนี้ยมันจะมีอาการปวดร้าวลงไปอย่างเงี้ยเราจะสงสัยว่าเป็นกล้ามเนื้อ pectoralis major นะครับมีอาการปวดหรือว่ายกสูงขึ้นมาหน่อยอาจจะเป็น minor ก็ได้นะครับซึ่งวิธีแก้เนี่ยไม่ยากเดี๋ยวมาดูวิธีกันนะครับแต่ว่าผมจะแถมให้นิดนึงก็คือตรงบ่าร่วมด้วยเพราะว่าอาการพวกนี้มันมาจากท่าทางที่ผิดปกติในการทำงานคืออาจจะนั่งค่อม ก้มคอเป็นเวลานานไหล่มันจะห่อมากและกล้ามเนื้อมันเกร็งล็อกช็อตมันช็อตเข้ามามากๆกล้ามเนื้อบ่านี่ตึงมากๆก็จะปวดได้นี่กล้ามเนื้อบ่าวิธีจะ test เนี่ยมันคงจะมีคนมาเกร็งร่วมไม่ได้อาจจะเป็นยักไหล่ขึ้นในลักษณะนี้แล้วก็ปล่อยไหล่ลงเงี้ยมีอาการตึงปวดหรือกดเข้าไปที่กล้ามเนื้อเลยมีอาการปวดร้าวอย่างเงี้ยนะถ้ามี2อย่างเนี่ยให้สงสัยว่าน่าจะมีปัญหาที่กล้ามเนื้อแล้วนะครับทีนี้มาดูวิธีการแก้ไข ตัวด้านหน้านะ ด้านหน้าก็คือจับตรงกล้ามเนื้อนี้ขึ้นมาเลยครับแล้วก็ใช้ มือนิ้วโป้งถ้าใครมือแข็งๆหน่อยก็กดเข้าไปที่กล้ามเนื้อนะกดเข้าหา ใต้ไหปลาร้านะครับแบบนี้กดนวดก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะพายืดให้นะครับวิธีการนะแบบนี้ ได้ไหมฮะถ้าใครไม่ถนัดเดี๋ยวผมจะสอนใช้ ตัวลูกบอลช่วยนะครับ อันนี้วิธีที่1นะ กดไล่จากข้างในข้างนอกนะเข้ามาหาด้านในถึงใต้ไหปลาร้าเลยนะดูตรงนี้มันจะเป็นไหปลาร้านะครับแล้วก็กดเข้าไปแบบนี้ นะครับใครมีอาการอย่างนี้อยู่ไหมฮะ เห็นพอดีเราโพสต์โปรยไปก็มีหลายท่านที่ถามเข้ามาเป็นคอบ่าไหล่ค่อนข้างเยอะดังนั้นก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับคอบ่าไหล่ให้เนาะ ส่วนคลิปอื่นๆที่มีอาการปวดคอร้าวลงแขนหรืออะไรเงี้ยเราทำไว้เยอะมากเดี๋ยวส่งคลิปให้นะครับ ส่วนใครที่เป็นอย่างเงี้ยลองดูนะ จับที่ตรงนี้มาดูกันนะมาดูนะจับที่ตัว ประตูก็ได้นะครับจับนี้ก็ได้ครับผมขอเปลี่ยนข้างนะจะได้เห็นชัดๆแบบนี้นะครับจับประตู คลึงนะครับอาจจะยืดแบบนี้ร่วมด้วยแล้วก็คลึง นะครับ ตัวนี้ เนาะทีนี้ถ้าใครแบบว่าอยากจะ ใช้ลูกบอลวิธีการนะ เอามันไม่ถนัดตัวนี้ กับประตูบ้าน คลึงเห็นไหมครับ อันนี้แขนปุ๊บ ประมาณนี้ไถขึ้นไถลงนี้ก็ได้นะครับดันเข้าดันออกแบบนี้ก็ได้ เห็นไหมฮะ แบบนี้นะครับ ใต้ต่อไหปลาร้าใช้น้ำหนักตัวดันเข้าไปเลย มันจะชาลงไปที่แขนเลยนะผมรู้สึกชาด้วย นะครับ แบบนี้แล้วก็เลื่อนจริงๆขยับเข้าไปข้างในก็ได้แต่กลัวไม่เห็นนะขยับออกมาข้างนอกหมิ่นๆนิดนึงให้เห็น ขึ้นลงแบบนี้นะฮะ เข้าในออกนอก แบบนี้ไล่เข้าไปตามเส้นนะ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ผมจะทิ้ง ขีดเป็นเส้นๆให้เป็นลายกล้ามเนื้อให้นะเราจะได้เห็นลายกล้ามเนื้อกัน นะครับประมาณนี้มันจะชาล้าวลงไปที่แขนมากเลยตอนนี้ปวดมากชามาก อีกตัวหนึ่งเนาะตรงบ่าตรงนี้ก็กดนวดได้นะครับกดนวดได้ก่อนเลย วิธีการคือถ้าเราอยากจะให้โดนเอามือวางอย่างนี้แล้วก็คลึงหาก่อน ทีนี้ ถ้าอยากให้ มันตึงมากให้หันหน้าไปด้านตรงข้ามและเอียงคอไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ยืดมันจะปวดมากเลยนะครับแล้วถ้าเป็นไปได้ให้ไปนั่งเดี๋ยวไปดูท่านั่งนะ มาดูท่านั่ง นั่งอย่างนี้นะครับแล้วก็เอามือนะ ทับมือตัวเองแล้วก็คลึง แบบนี้ จะตึงมากนะครับ จี๊ดขึ้นหัวเลยหรืออาจจะจี๊ดลงมาที่บริเวณด้านหน้าตรงนี้ด้วยก็ได้ นะครับที่มักจะเป็นบ่อยๆโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ คนที่มีอาการปวด คอบ่าแล้วก็ด้านหน้าเนาะทีนี้มาดูท่ายืดกันท่ายืดผมเริ่มจากด้านหลังก่อนอ้อมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งเป็นไม้นวดไม้นวดก็ได้นะครับคนใช้เยอะดี วิธีการก็เหมือนง่ายๆเลยไม้นวดนี่ยิ่งง่ายนะใช้มือข้างที่ถนัดหรือ2มือก็ได้นะครับวางเข้าไปที่บ่า ในลักษณะนี้แล้วดึงมีคนถามเยอะว่าไม้นวดใช้ยังไงนะมาใช้อย่างนี้แหละครับ นะครับกดเข้าไปที่กล้ามเนื้อเราไม่กดที่กระดูกนะครับตรงไหนเป็นกล้ามเนื้อก็กดเลย นี่ นะฮะถ้าถอดเสื้อทำบนกล้ามเนื้อเลยเนี่ยจะยิ่งง่ายเพราะว่าเสื้อมันลื่นนะฮะ โอเคนะกดคลึง ไล่เลยนะครับจากเส้นนี้เส้นนี้ ออกมาอย่างนี้นะ กดนี้ฟืบ ฟืบแต่มันจะเจ็บหน่อยเนาะไม้นวดมันจะไม่นุ่มหัวไม้มันจะแข็ง แต่ก็แล้วแต่คนชอบครับบางคนก็ชอบแบบนี้แหละ <laughs> โอเคไหมครับทีนี้ถ้าอยากให้มันตึงมากขึ้น หันคอไปด้านตรงข้ามเอียงคอนิดนึง แบบนี้นะครับ พอได้ไหมมีใครเป็นอย่างนี้ไหมครับลองทำดูนะครับ ทีนี้พอนวดเสร็จเราจะคลายกล้ามเนื้อโดย ยืดแบบนี้นะครับ ด้านข้าง มือนั่งทับหรือจะเกาะขอบเตียงก็ได้นะแล้วแต่นี้ผมนั่งจับเก้าอี้นั่งทับเก้าอี้ก็ดึง อย่างนี้ก่อนตึงๆให้มั่นใจว่าเป็น ตัวกล้ามเนื้อเนาะ ตัวกล้ามเนื้อนะครับ ดึงมาทางด้านนี้ levator นะ กล้ามเนื้อที่ไว้ยักสะบักนะครับพวกนี้จะตึงมากนะ หันหน้ามาแล้วก็ดึง ค้างไว้นับ1ถึง10ทำ3ถึง5รอบนะครับ ตอนผ่อนเราไม่จำเป็นต้องกลับมาท่านี้นะผมทำให้ดูเฉยๆเวลาทำจริงทำอย่างนี้นะครับ ยืดฟืบตึงแล้วนะฮะผ่อนกลับมานิดเดียวแล้วก็ยืดใหม่1 2จะเห็นว่ามันเป็นลำเลยนะถ้ามองเห็นนะ จะเป็นลำทางด้านหลังนะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 3ก็จะอยู่ทางด้านหลังตรงนี้แล้วขึ้นมาจับต้นคอด้านใน โอเคประมาณนี้นะครับทีนี้อีกอันนึงก็คือสะบักใช่ไหมบ่านะบ่าเรายืดอย่างนี้ครับ อย่างนี้บ่า หน้าอกผิดพูดผิดหน้าอกนะตรงด้านหน้าเพกนะครับอย่างนี้นะครับ เข้ามุมประตูมุมห้องก็ได้ถ้ามี2ด้านก็ดันเข้าไปเลยดันหน้าอกดันเข้าไปตรงๆแบบนี้ ค้างไว้นับ1ถึง30ก็ได้10ก็ได้แล้วแต่คนถนัดเลยนะถ้านับนานก็ทำไม่บ่อยแต่ถ้านับแป๊บเดียวอย่างเช่น10วิเนี่ยอาจจะทำประมาณ5ถึง10ครั้งเลยนะครับ โอเคไหมครับถ้านับประมาณสัก30วิอาจจะสัก5ทีก็พออะไรทำนองนี้ อีกอันนึงก็ยกสูงขึ้นมาหน่อย นะครับสูงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นอีกมัดหนึ่งที่อยู่ข้างใต้ตึงนะ แบบนี้ โอเคไหมครับพอได้ไหม นะครับ ทีนี้ มาดูท่าบริหารอีกอันหนึ่งที่ช่วยได้ดีก็คือท่านี้ครับให้ใช้เชือกนะใช้เชือกแล้วก็ดูสะบักด้านหลังเนาะ ดึงสะบักมายืด มันจะยืดทางด้านหน้าเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะแต่ให้สะบักหลังเนี่ยมันชนกันแบบนี้1 2 3 4 5 1 1 2 3 4 5 2 1 2 3 4 5 3แบบนี้นะครับ1 2 3 4 5 4แล้วก็1 2 3 4 5 5พักทำ1เซตนะแล้วก็ทำประมาณสัก3รอบนะครับพอได้ไหมประมาณนี้นะครับใครทำอยู่ตึงไหมปวดไหมลองดูนะครับคนที่ปวดคอบ่าไหล่ทำได้หมดเลยนะครับปวดคอบ่าไหล่สะบักนะแถวเนี้ยทำได้ดีเลยท่าพวกนี้ควรจะทำบ่อยๆด้วยครับอย่างน้อยวันละรอบ2รอบนะเช้าเย็นโอเคไหมครับพอได้เนาะท่าที่2ใช้มือธรรมดานะครับ ดึงเข้าแล้วก็บิดสะบักขึ้นอย่างนี้1 2 3 4 5 1ดึงเข้าฟึบบิดสะบัก1 2 3 4 5 2ดูนะ แบบนี้นะครับฟึบ1 2 3 4 5 3ฟึบ1 2 3 4 5 4 ปึ๊บ 1 2 3 4 5 5ประมาณนี้เป็น1เซตโอเคไหมครับอีกอันนึงสุดท้ายเอามือจับที่ใต้นี้แล้วก็ยกอกอันแอนอกขึ้นเป็นตัวล่างนะ ยืดอกด้านล่าง1 2 3 4 5 1โอเคไหมครับ1 2 3 4 5 2ได้ยินเสียงก๊อกเลยนะเพราะว่าเสียงหน้าอกกระดูกหน้าอกมันลั่น2 3 4 5 3ทำประมาณสัก 3-5 รอบเช้าเย็นก็พอครับแต่ละท่าที่สอนวันนี้ลองดูนะถ้าลองทำดูสัก3วัน เดี๋ยวจะรู้ว่าอาการปวดมันเป็นยังไงถ้าหนักมากก็ต้องไปหาคุณหมอแล้วจะได้ไปเช็คอ่ะสุดท้ายแถมท่าสุดท้ายประมาณนี้นะครับ ให้ตัวชิดผนังเลยนะให้ตัวเหมือนตัวเราชิดผนังแล้วก็ หลังมือนะติดผนังไปอย่างนี้อย่ายกออกมาเกินนะครับ ชิดแบบนี้แล้วสไลด์แขนขึ้นตรงๆเป็นตัว U นะผมทำเป็นตัว U เห็นไหมU อย่างนี้ ขึ้นลงอย่างนี้ นะครับ10 ครั้งเป็น1เซตทำสัก 2-3 รอบนะ โอเคไหมครับนี่ชิดตลอดเลยนะเหมือนตัวเราเป็นผนังเลยตึงมาก มันเป็นการ correct posture ให้ตัวเราตรงคนที่ ไหล่ห่อคอยื่นติดจอมือถือพวกนี้ ควรจะทำอย่างน้อยวันละรอบนะท่านี้ท่าเดียวก็ได้ ถ้าหายปวดแล้วมาทำนี่ผมทำแล้วผมตึงมากเลยผมก็เลยหยิบพักก่อนนะ เสร็จแล้ว อันนี้อันนึงก็ได้หรือจะเป็น V W แบบนี้ก็ได้นะครับ W เห็นเป็น W ไปเนี่ยประมาณนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าผมชอบตัว U มากกว่า โอเคไหมพอได้เนาะประมาณนี้ตัว U เป็นอย่างนี้ ตัว U เป็นอย่างนี้ตัว W เป็นอย่างนี้ โอเคนะ ทำไปทั้ง 2U ทั้ง U ทั้ง W เลย โอเคประมาณนี้ครับ